confirmation bias กับตัวอย่างคนที่ยึดมั่นในมิจฉาทิฏฐิ หลักการทางพุทธและจิตวิทยาตอนที่ สามสิบห้า โดยน้องบีเกมบอย สิบสาม พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า สิบแปดนาฬิกาสามนาที รายการในตอนนี้เป็นเรื่องของความลำเอียงเข้าข้างตัวเอง หรือ confirmation bias ที่มีผลต่อความเชื่อของเราในเรื่องต่างๆ แต่ในตอนนี้น้องบีจะเน้นเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อในทางพุทธเท่านั้น วันนี้ได้ฟังพระไตรปิฎกเล่มที่สิบอีกรอบ ไปเจอตัวอย่างที่พระกุมารกัสสปะ ตอบคำถามของเจ้าปายาสิที่มีมิจฉาทิฏฐิ ไม่เชื่อว่าโลกหน้ามีจริงมีนรกสวรรค์จริงและอื่นๆ ซึ่งพระกุมารกัสสปะได้พยายามอุปมายกตัวอย่างแวดล้อมหลายอย่างหลายกรณีหลายใน หัวข้อประเด็นการเปรียบเทียบที่น่าสนใจก็ประมาณนี้นะครับ หากมีเวลาท่านควรฟังหรืออ่านเนื้อหาที่ครบถ้วนจากพระไตรปิฎกอีกทีก็ดีนะครับ หนึ่ง ทำไมคนที่ตายไปแล้วแม้ว่าจะตายดีหรือไม่ดีคือจะอยู่ในสวรรค์หรือนรก ก็มีเหตุทำให้ไม่สามารถจะมาบอกญาติของตนหรือเจ้าปายาสิได้ว่า สวรรค์นรกโลกหน้ามีจริงนะ หรือว่าการที่เจ้าปายาสิไม่เห็นสวรรค์ไม่เห็นนรก ไม่ได้หมายความว่าไม่มีอยู่จริง แต่เพราะเจ้าปายาสิไม่มีความสามารถที่จะเห็นได้มากกว่า เปรียบกับคนที่เกิดมาตาบอดก็ไม่คิดว่าสีสันรูปพรรณสันฐานต่างๆมีจริงเช่นกัน การจะบอกว่าไม่เห็นสิ่งนั้นแล้วสิ่งนั้นจำเป็นหรือว่าไม่มีอยู่จริง วิธีการพยายามจะเห็นวิญญาณหรือโลกหน้าหรือสวรรค์นรก โดยใช้ประสาทสัมผัสพื้นฐานของมนุษย์รับรู้ มันไม่ได้นี่ครับไม่งั้นใครๆก็เห็นกันหมดแล้วนะสิ แล้วพอไม่เห็นหรือรับรู้โลกหน้าสวรรค์นรกไม่ได้ ก็อนุมานว่าไม่มี คือใช้เครื่องมือในการรับรู้อีกมิติหนึ่งผิดไปเอง ไม่มีเครื่องมือวัดที่เหมาะกับสิ่งที่จะวัด สอง ยึดมั่นถือมั่นในมิจฉาทิฏฐิของตัวเองเสียจนกลัวว่าคนอื่นจะหาว่าตนโง่ตนเพี้ยน ถ้าดันมาเชื่อตามพระกุมารกัสสปะ ซึ่งท่านก็ได้ยกเรื่องของนายกองเกวียนสองคนที่คนหนึ่งโง่ไปเชื่อคำพูดของคนแปลกหน้าว่าเป็นจริง จนสุดท้ายก็ต้องพาพวกพ้องไปสู่หายนะ ในขณะที่นายกองอีกคนที่ฉลาด เลือกที่จะไม่เชื่อคนแปลกหน้าที่มาหลอกตนทำให้พากองเกวียนเดินทางผ่านแดนทุรกันดารไปได้สำเร็จ อันหนึ่งนิทานเรื่องนี้เป็นตัวอย่างของคำสอนที่ท่านอาจารย์ปอประยุตโต ยกมาแสดงถึงพื้นฐานหลักการในทางพุทธว่า อิงอยู่กับการคิดวิเคราะห์แยกแยะอย่างชาญฉลาด มีเหตุมีผลไม่เชื่ออย่างงมงาย สาม เรื่องของการที่คนแบกห่ออุจจาระที่จะเอาไปเลี้ยงหมูของตน พอมีคนอื่นมาทักก็ไม่พอใจหาว่าพวกนั้นนั่นแหละโง่ คือการคิดว่ามิจฉาทิฏฐิที่ตนยึดอยู่เป็นสิ่งที่ถูกต้องเป็นของดีทั้งทั้งที่เป็นของน่ารังเกียจ ตนเองต่างหากที่โง่เชื่อในมิจฉาทิฏฐินั้น สี่ เรื่องของเพื่อนสองคนที่คนหนึ่งทนแบบเปลือกป่าน ทั้งทั้งที่ระหว่างทางมีของที่ดีกว่า และเพื่อนอีกคนหนึ่งก็เปลี่ยนไปแบกของที่ดีกว่ามาเรื่อยๆ จนสุดท้ายมาเจอทองเพื่อนคนแรกก็ยังคงยืนยันว่า จะยังคงแบกเปลือกป่านที่เป็นของที่ไร้ค่าที่สุดเมื่อเทียบกับทอง โดยอ้างว่าอุตส่าห์เหนื่อยแบกมาตั้งไกลแล้วจะให้มาทิ้งตอนนี้ได้ไง ประมาณเสียดายทุนที่ลงไปมากมายกับธุรกิจที่มีแต่ขาดทุน แต่ก็ไม่ยอมเลิกทั้งๆทที่มาเจอโอกาสธุรกิจใหม่ที่ดีกว่า คืออาการของ Sunk Cost Fallacy ในปัจจุบัน ตลอดเวลาที่พระกุมารกัสสปะอดทนยกอุปมาเปรียบเทียบต่างๆข้างต้น เจ้าปายาสิก็ยังคงยืนกระต่ายขาเดียวไม่เชื่อพระกุมารกัสสปะอยู่ดี แต่มาเฉลยตอนท้ายว่าเจ้าปายาสิก็ปลื้มในตัวอย่างที่พระกุมารกัสสปะยกมา ตั้งแต่อุปมาเปรียบเทียบเรื่องแรกอยู่แล้วแค่จะลองภูมิพระกุมารกัสสปะเท่านั้นเอง เรื่องนี้ก็จบลงแบบ happy ending ที่เจ้าปายาสิ สุดท้ายแล้วก็ฉลาดพอที่จะเห็นว่าคำสอนนั้นมีเหตุมีผลน่าเชื่อถือได้ จึงได้เปลี่ยนมาถือเอาแนวทางของทางพุทธเป็นหลักยึดในการดำรงชีวิตต่อไป ในขณะที่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะฉลาด และมีใจเปิดกว้างเช่นนี้ อย่างในวันนี้สดสดร้อนร้อนน้องบีก็ได้มีโอกาสคุยกับเพื่อนเสี่ยบู้คนเดิม ที่เป็นคาทอลิกถึงความเชื่อเรื่องชีวิตหลังความตาย และพยายามเกริ่นประเด็นที่เขาควรจะหันมาศึกษา เพื่อให้เข้าใจพระธรรมคำสอนขององค์พระศาสดาบ้าง แต่ก็ได้รับการต่อต้านตอบโต้ด้วยความหงิดเล็กๆ แม้จะไม่รุนแรงแต่ก็มากกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา ทั้งๆที่น้องบีเองก็ไม่ได้มีเจตนาจะมาเถียงเรื่องนี้เลยแม้แต่น้อย คือเห็นจังหวะบังเอิญเนื้อหาที่คุยกันเป็นเรื่องของเจ้าตัวร้าย confirmation bias ก็เลยพาดพิงไปถึงความเชื่อของเขา ซึ่งก็ทำให้เขาเข้าโหมดตั้งป้อมปิดประตูอาวุธพร้อมอีกแล้วครับท่าน ซึ่งพออยู่ในโหมดนี้ไม่มีทางที่จะมาเปิดใจรับฟังใครๆได้ทั้งนั้นหรอกครับ น้องบีก็พยายามเลี่ยงไม่ให้ตกไปอยู่ในการปะทะกันทางความคิดที่ไร้สาระนี้ เหมือนกับกรณีของความขัดแย้งของคนทั่วไปที่ตกกับดักต้องการเอาชนะความเชื่อของฝ่ายตรงข้าม ด้วยการไปเถียงบนพื้นฐานของกูถูกมึงผิด ซึ่งก็รังแต่จะนำไปสู่ความขัดแย้ง ที่อาจจะบานปลายใหญ่โต go so big เสียเวลาเสียอารมณ์ไปแบบไร้สาระ เพราะไม่รู้วิธีคุยเรื่องศาสนาหรือการเมืองเช่นนี้ น้องบีเลยต้องรีบฉากหลบออกมาทันทีว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะเริ่มถกเถียงว่าใครผิดถูก แค่อยากชี้มุมมองการพิจารณาเรื่องนี้ที่คิดว่ามีประโยชน์ต่อเขามากกว่า เขาก็บอกว่าเขาไม่สนใจว่าชีวิตหลังความตายจะเป็นอย่างไร อ้าวแล้วกันตอนอยู่นี่ก็ตรวจร่างกายทุกสามเดือนหกเดือน เพราะไม่อยากเจ็บป่วยทรมาน เพราะโรคร้ายลามปามเกินเยียวยา ซึ่งเขาเองก็อ้อมแอมยอมรับว่าก็อยากจะให้ชีวิตที่เหลืออยู่มีความสุขความสบายให้ได้มากที่สุด คือหลักๆก็ไม่พ้นเข้าหาสุขแต่หลีกหนีทุกข์นั่นแหละ ทั้งทั้งที่แต่พอหลังตายแล้วโอกาสที่จะได้ไปเผชิญกับทุกข์ทรมานกล้ามากกว่านี้หลายพันเท่ากลับไม่ใจ อันนี้น้องบีก็งงๆนะนายจ๋า คือเขาบอกว่าเขาปฏิบัติตัวเป็นคาทอลิกที่ดีมาตั้งแต่มัธยม อีกทั้งยังเข้าไปทำกิจกรรมทางสังคมกับบาทหลวงนักบวชมาตลอด ทำให้เขาเชื่อมั่นในศาสนาของเขาอย่างหนักแน่น ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกัน การที่มีความเชื่อมั่นคงในมิจฉาทิฏฐิกับการที่ว่าควรจะเชื่ออะไรมันคนละประเด็นกันหรือเปล่าละวะ น้องบีพยายามจะดึงเข้าไปถึงต้นตอของความเชื่อนั้นว่า ก่อนที่เราจะเชื่ออะไรก็แล้วแต่เราควรพิจารณาถึงแหล่งที่มาของความเชื่อที่ว่านั้นก่อนหรือเปล่า อย่างเช่นถ้าเราจะให้เงินใครยืมเนี่ย เราต้องดูก่อนว่าไอ้คนนี้เนี่ย มันมีความน่าเชื่อถือขนาดไหนเราจะได้เงินคืนหรือว่าเราจะสูญเงินนั้นไป หากเราไม่แน่ใจการให้ยืมไปก็แล้ว แต่ดวงว่าเราจะได้คืนไหม แต่ถ้าเรารู้จักคนนั้นว่าเป็นคนน่าเชื่อถือได้เราก็มั่นใจมากกว่าว่าเราจะได้เงินเราคืน จริงๆตรรกะนี้มันก็ง่ายๆไม่มีอะไรซับซ้อน แต่พอมาเรื่องของความเชื่อในทางศาสนามันไม่เป็นงั้นนะสิ มันหลวมตัวไปเชื่อตั้งแต่ตอนแรก โดยเฉพาะคนที่ถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็ก หรืออยู่ในครอบครัวที่เคร่งศาสนามาก่อนโอกาสที่จะวิเคราะห์วิแคะตามหลักการเหตุ และผลพื้นฐานก็เป็นอันว่าหมดไป ยากที่เมื่อโตเป็นผู้ใหญ่จะหันกลับมาดูว่า เอเราเชื่อความเห็นของใครกันละวะ เป็นเรื่องที่ยากยิ่งกว่าภารกิจที่เป็นไปไม่ได้เสียอีก Mission Impossible ดังนั้นน้องบีก็พยายามจะดึงเข้าประเด็นนี้ แต่ก็ถูกตีตกไปกลายเป็นว่าเขาก็เลือกที่จะเชื่อในสิ่งที่เขายอมรับได้ ไอ้พวกปาฏิหาริย์อภินิหารต่างๆเขาก็เมินเสียคือพูดง่ายๆว่า เลือกที่จะเชื่ออะไรที่มันพอฟังได้ยอมรับกันได้ ประมาณเลือกปฏิบัติประมาณนั้น แต่นั่นก็ไม่ใช่ประเด็นอยู่ดี น้องบีพยายามพูดถึงต้นตอของความเชื่อนั้นๆ ก็ไม่มีโอกาสที่จะพูดถึงแก่นของมันได้เลย ซึ่งนั่นเป็นการไร้ความสามารถของน้องบีที่จะชี้ประเด็นนี้ให้ชัดเจนสำหรับเขา สุดท้ายก็เลยต้องรีบหาทางออกก่อนที่จะหลุดเข้าไปเถียงแบบไร้สาระใครผิดใครถูกให้เสียอารมณ์กันไปเปล่าๆ ทำให้น้องบีพลอยไปนึกถึงความรู้สึกตอนที่น้องบีพยายามไปชักชวนคนอื่น ให้หันมาพิจารณาพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าดู ว่าเพื่อนๆและเพื่อนร่วมงานเหล่านั้นก็มีอาการพอๆกันกับเจ้าปายาสิหรือเพื่อนเสียบู้ ต่างกันตรงที่น้องบีไม่มีความสามารถยกอุปมาที่ชาญฉลาดได้หลากหลายกรณีเท่ากับท่านพระกุมารกัสสปะ ซึ่งท่านได้ยกตัวอย่างเปรียบเทียบมากมายแต่สุดท้ายแล้วถ้าคนมันจะไม่เชื่อมันก็ไม่เชื่อ ซึ่งก็เหมือนกับเพื่อนคนหนึ่งที่ตอนนั้นป่วยเป็นโรคร้ายแรง น้องบีได้ไปเยี่ยมและหวังว่าเขาจะรับฟังเนื่องจากความทุกข์ทรมานจากโรคมาเยือน เลยนึกว่าเขาจะได้คิด น้องบีก็ถามเขาไปว่าอาการเจ็บไข้ได้ป่วยนี้ได้เตือนสติอะไรเขาหรือไม่ เขาได้มีการเตรียมใจอย่างไรบ้างเขาเชื่อในเรื่องชีวิตหลังความตายหรือไม่ เผื่อว่าเขาจะได้คิดและเริ่มศึกษาธรรมะแต่สิ่งที่เขาตอบมาคือ มีใครมายืนยันได้ละว่าโลกหลังความตายมีจริง นรกสวรรค์มีจริง น้องบีตอนนั้นก็อึ้งกิมกี่ไปเลย ไปไม่ถูกจอดตายอยู่ตรงนั้น คืองงว่าไอ้การที่เราเตรียมตัวกับสิ่งที่เราไม่รู้ว่ามีจริงหรือไม่มีจริงนั้น เราควรที่จะเลือกปิดหรือจำกัดความเสี่ยงไว้ก่อนไม่ใช่ หรือแทนที่จะปล่อยไปตามยถากรรมเช่นนี้ และหลังจากล้มเหลวแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างที่เคยบอกไปแล้ว ก็เลยทำให้น้องบีมาสืบสาวราวเรื่องเหตุปัจจัยที่มาของความไม่รับฟังของคนเหล่านั้น และก็ที่ได้เคยบอกไปแล้วในตอนอื่นๆว่า ก็ไอ้เพราะเจ้าตัว confirmation bias ที่ลำเอียงเชื่อในสิ่งที่ตัวเองคิดว่าเป็นเช่นนั้น และปฏิเสธข้อมูลที่ตรงข้ามกับความเชื่อนั้นๆ เป็นตัวการที่ทรงอานุภาพ ปิดหูปิดตาปิดสมองของคนที่ฉลาดฉลาดเหล่านั้นทุกคนไม่ใช่แทบทุกคนย้ำว่าทุกคนนะครับ เพราะไม่เคยเจอข้อยกเว้นเลยสักคนเดียว และพอกลับมาย้อนดูตัวเองน้องบีก็ไม่ได้แตกต่างอะไรจากคนเหล่านั้น แต่เอทำไมน้องบีถึงได้ทดลองมาศึกษาพระธรรมคำสอนขององค์พระศาสดาอย่างต่อเนื่องเช่นนี้ละว่า ก็ยังงงๆไม่แน่ใจเพราะเหตุใด ทั้งๆที่ตัวเองก็เป็นเหยื่อของเจ้า confirmation bias นี้แบบหนักๆด้วยซ้ำ ทำให้สูญเงินเก็บไปจำนวนมากกับความโลภแบบไม่สนใจ หลักฐานขัดแย้งอะไรทั้งนั้น ถึงมีความเข้าใจว่ามันมีอานุภาพมากขนาดไหน เพราะเจอกับตัวเองมาแบบเต็มๆ แต่ก็นึกว่าน่าจะเป็นเพราะโชคดีที่น้องบีไม่มีประเด็นความเชื่อหนักแน่นไปทางใดทางหนึ่งเหมือนเพื่อนๆเหล่านั้น ก็เลยทำให้เปิดใจศึกษาพระธรรมคำสอนเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน ตอนนี้ก็กำลังดูอยู่ว่าจะเป็นเหมือนเพื่อนบางคนหรือไม่ ที่เลื่อมใสในตอนต้นๆ แต่สุดท้ายผ่านไปไม่ถึงปีก็หมดแรงปฏิบัติศึกษาต่อ เพราะความเชื่อความศรัทธาเลื่อมใสแบบงมงายไม่ศึกษาให้เข้าใจ ในหลักการอย่างถ่องแท้ ซึ่งขณะนี้น้องบีก็ยังไม่มีความรู้สึกเช่นนั้น ยิ่งศึกษายิ่งฟังก็ยิ่งเลื่อมใสศรัทธาถึงความจริงในคำสอนของพระพุทธองค์ว่าช่างลึกซึ้ง ตรงจริงอะไรเช่นนี้ เอาได้เวลากราบอีกแล้วครับ เอากราบครับกราบ สุดท้ายข้อสรุปหลักๆ หรือบทเรียนที่ได้จากเรื่องอุปมาเปรียบเทียบที่พระกุมารกัสสปะยกมาสอนกับเจ้าปายาสิก็คือ หากยังคงยึดมั่นในมิจฉาทิฏฐิแล้วชีวิตก็จะอยู่บนหนทางที่นำไปสู่ความตกต่ำร่ำไป นี่คือสาเหตุข้อหนึ่งว่าทำไมเราต้องตั้งหลักเริ่มต้นให้ถูกต้องก่อนจะเดินทาง และว่าทำไมสัมมาทิฏฐิถึงเป็นหัวข้อแรกที่ต้องเข้าใจและเข้าถึงให้ได้ก่อน แต่เนื่องจากเราเลือกเกิดไม่ได้ เราอาจจะเกิดมาหรืออยู่ในสภาพแวดล้อมที่นำเราไปสู่มิจฉาทิฏฐิ ซึ่งพอเราอยู่หรือเชื่อในทิฏฐินั้นไปเรื่อยๆนานๆ มันก็จะทำให้กลไกของเจ้า confirmation bias หนาแน่นมั่นคงมากขึ้นผ่านทางกระบวนการของ Neuron Connection ที่เชื่อมวงจรความเชื่อของมิจฉาทิฏฐิในสมองเรานั้นให้แข็งแรง เหมือนเป็นสันดานที่ยากที่จะเปลี่ยนได้ ผลก็คือทำให้ความเชื่อผิดๆของเรานั้นยากที่จะเปลี่ยนแปลงได้ ดังนั้นเราก็ต้องพัฒนาตัวเองด้วยการใช้หลักการ คิดวิเคราะห์แยกแยะ ถามว่าทำไมทำไมทำไม ในสิ่งต่างๆอยู่เนืองๆ จนกระทั่งเราได้มาค้นพบสัมมาทิฏฐิที่ตอบคำถามเราได้ครบถ้วน ตราบใดที่เรายังไม่ได้คำตอบที่ชัดเจนสมเหตุสมผลเราก็จะค้นหาต่อไป ไม่เช่นนั้นแล้วเราก็จะตกอยู่ในกรอบของความเคยชิน Comfort Zone หรือติดกับมิจฉาทิฏฐิของเรานั่นเองเหมือนอย่างเช่นเพื่อนเสี่ยบู้ของน้องบี และคนส่วนใหญ่ในโลกอีก เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นหากว่าเราค้นพบสัมมาทิฏฐิได้ก็เหมือนกับว่าเราเริ่มต้นเดินทางถูกแล้ว ที่เหลือก็ตามมาเองมันจะไม่ทำให้เราเฉยไฉ ไม่พาเราให้หลงทาง และจะนำพาเราให้ไปถึงจุดหมายปลายทางที่ถูกต้องโดยสวัสดิภาพในที่สุด น้องบีเกมบอย สิบห้า พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า สิบแปดนาฬิกาสามสิบสามนาที